สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวัน วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าห้าแปด นะคะ ตัวแรกเริ่มที่ MK นะคะ MK ก็เราก็มองว่าราคาเนี่ยตรงนี้เนี่ย เอ่อ อยู่ในระดับที่ พี อี ที่สูงนะคะ ก็ยังคงแนะนำขายนะคะ โดยที่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยงบออกมาเนี่ยต่ำกว่าคาดนะคะ กำไร quarter หนึ่งเนี่ยลดลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ทั้งที่ยอดโอนเนี่ยเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ามีการลดลดสต็อกทาวน์เฮาส์บางโครงการขายขายผ่านการลดราคาออกมา ก็เลยทำให้ margin แคบลงนะคะ ก็เลยกำไรก็เลยออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ มองตรงทั้งปีเนี่ย MK ตั้งเป้ายอดจองรวมเนี่ยประมาณ สี่พัน ล้าน เพราะว่ามีโครงการใหม่เปิดเปิดใหม่ หก โครงการนะคะ เป็นโครงการแนวราบ สี่ โครงการ โครงการคอนโด สอง โครงการนะคะ โดยบริษัทตั้ง ตั้ง ความหวังไว้ว่าจะมียอดโอนคอนโดเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านนะคะ ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยทำเลสองโครงการที่ไม่ติดไฟฟ้าน่าจะทำได้ยากนะคะ เป้าจองคอนโดเนี่ยมองไว้ค่อนข้างสูงเกินไปนะคะ บริษัท แล้วก็ทางตัวแนวราบเนี่ยก็ตั้งเป้า สองจุดหก พันล้าน แต่จองแนวราบเนี่ยใน คิว หนึ่ง เนี่ยทำได้แค่ ห้าร้อยสิบห้า ล้านบาทนะคะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทต่อเดือน อัตราการจองนี่ยังมองว่าต่ำนะคะ ก็เลยยังมองว่าน่าจะเอ่อทำมองว่าต่ำกว่าเป้านะคะ แล้วก็ประเมินเป้าจองแนวราบของบริษัทแค่ สองพัน ล้านนะคะ เติบโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีมุมมองที่กำไรก็น่าจะลดลงมากในปีนี้นะคะ จากรายได้ที่หดแล้วก็ margin ที่ลดลงนะคะ backlog สิ้น quarter หนึ่งอยู่แค่ หกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท เมื่อรวมกับยอดโอนใน คิว หนึ่งที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ก็มียอดโอนในมือแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท บวกกับยอดจองแนวราบนะคะ ที่เดือนเมษาได้มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ก็คาดว่านอก ยอดจองแนวราบเมษาถึงธันวาเนี่ยจะได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ล้าน ก็คาดว่าจะโอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านนะคะ Margin ปีนี้จะฉุดด้วยการโอน ทาวน์เฮาส์ หนึ่งใน First Half เนี่ยอยู่ อยู่นะคะ เพราะว่าคาดว่า Margin จะจบลดลงนะคะ เหลืออยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนวโน้มปีนี้เนี่ย แนวโน้มปีหน้าเนี่ยยังต้องพึ่งโครงการแนวราบอยู่ เพราะสองโครงการคอนโดที่เปิดใหม่เนี่ยจะโอนในปี หกสิบ กับ หกสิบเอ็ด นะคะ ก็ยังมีภาวะที่ซบเซาอยู่ ยังคงแนะนำขายนะคะ โดย แนะนำขายโดยที่เรามองว่าอยู่ที่ พี อี เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดสี่สอง เท่า แล้วก็ yield ก็ไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวต่อไปคือการบินไทยนะ quarter สองเนี่ยก็ยังมองขาดทุนนะคะ เพราะว่าในเป็นในโดยหลักๆแล้ว quarter สองเป็นช่วง low season นะคะ มีโดยผลผลปรากฏผลปกติเนี่ยก็คือจะมีผลขาดทุนอยู่แล้ว ภาพรวมในปีนี้เนี่ยก็ยังมองว่ามีนักท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวได้ทุกเดือนนะตลอดทั้งปีนะคะ เพราะว่าไม่มีความวุ่นวายทางการเมือง แล้วก็ยกเลิกการการใช้กฎอัยการศึกแล้วนะคะ รายได้ต่อหน่วยต่อโดยผู้โดยสารนี่ก็ยังลดลงนะคะ แล้วก็ยังมีผล มองจะมีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ สำหรับในครึ่งปีหลังเนี่ยผลการดำเนินงานในภาวะปกติเรามองว่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากขึ้น แล้วก็ผลบวกจากราคาน้ำมันที่อ่อนตัวเมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะ อีกทั้งก็ยังมีมาตรการการบินที่มาตรการตัดเส้นทางการบินที่ขาดทุนออกไป แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆมากขึ้นนะคะ ทำให้กำไรจากการดำเนินงานเทียบแล้ว year on year น่าจะดีขึ้นนะคะ แต่จะมีเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กรนะคะ คือการปรับลดพนักงาน แล้วก็มีการให้โครงการเกษียณก่อนอายุนะคะ ก็จะต้องมีการใช้เงินลงเงินทุนในส่วนในโครงการนี้ออกมาอีกนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพิจารณาปลดระวางเครื่องบิน บี เจ็ดสี่เจ็ด นะคะ กับ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด กับ สี่ขีดสี่ร้อย เนี่ย อีกแปดลำนะคะ ก็จะรู้ผลในเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าเกิดจะมีการปลดระวางจริง ก็จะต้องมีการตั้งด้อยค่าเพิ่ม โดยรวมแล้วเราก็มองว่าจะมีผลขาดทุนนะคะ แต่ก็จะดีกว่าจากปีที่แล้วนะ เพราะจากนักท่องเที่ยวที่กลับมามากขึ้น ราคาน้ำมันที่ลดลง จากผลประกอบการที่ยังขาดทุนเนี่ยก็แนะนำขายนะคะ ตัวต่อมาคือ APCO นะคะ APCO ก็มองในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะ หลังจากที่บริษัทได้เข้าไปเพิ่มช่องทางการจำหน่ายมากขึ้นใน APCO Global Digital Marketing นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เปิดตัวโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ร่วมมือกับพันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านแพลตฟอร์ม ก็มองว่าจะขายสินค้าออนไลน์ได้มากขึ้นนะคะ โดยที่ตัวสินค้าออนไลน์เนี่ยก็จะวางขายผลิตภัณฑ์ ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ตั้งเป้ายอดขายในปี ห้าแปด เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในในในปี ห้าแปด ตรงนี้เนี่ยเรามองการเติบโตของรายได้เนี่ยจะค่อนข้างดีอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก็มาจากสองส่วนคือยอดยอดเติบโตของยอดขายเองนะคะที่เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ในการในต่างประเทศจากตัว Global Digital Marketing นะคะ อีกอันนึงก็คือมีความสามารถในการทำกำไรจากการขายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางอื่นๆมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน สี่บาทสิบสี่สตางค์นะคะ ปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานค่ะ